ครับเรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับอ่าก็ บทที่สิบสามนี่ก็ได้ไปสิบเอ็ดตอนแล้วนะครับมันตอนที่แล้วกัน พญาปาราณสีเพิ่นออกจากแม่มันมาแล้วก็มาสั่งลูกน้องมันนะครับวางแผนหมดแล้วนะครับมาสั่ง สั่งหลายๆอย่างนะครับเห็นไหมวันนี้จะสั่งต่อแล้วนะครับเห็นไหมโอเคนะครับ เราลองไปคอยเราครับเห็นไหมมันเรื่องราวมันก็เห็นไหม ครับก่อนที่เราจะไปต่อนะเรื่องค่าว หงส์หินโบราณเนี่ยเออเพิ่นมีลักษณะการเขียนค่าวของเพิ่นนะครับเห็นไหม ก็คือเจ็ดตัวเตี้ยวสามตัวเหลียวบาดหลังบาดหน้าเห็นไหมมาอันนี้มันก็คือ หลักการเขียนค่าวของเปิ้นนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะทำมือ วรรคหนึ่งและวรรคสามเนี่ยเออมันเป็นสามกำเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมเห็นไหม อันทั้งรูปนี้เห็นชัดไหมแถมเจ็ดวันเห็นไหมทำขวัญเจ้าตามแต่ผู้เห็นไหม ถ้าสมมติว่ามัน อธิบายความไม่ชัดปกอนุโลมเขาเป็นสี่ได้มะมโหรสพเห็นไหม อย่ากลัวโทษหายเยอะอนุโลมเป็นสี่มันก็มัน คล้ายๆกับก่อนแปดในภาคกลางนะครับเออเพิ่นบอกว่าอัน เรื่องบาทมันมีอยู่แปดกำ <laughs> อันถ้าสมมติว่ามันอธิบายความไม่ชัดปกอนุโลมเขาเป็นเก้าได้เออนะเห็นไหมอันนี้มันก็คือหลักการเขียนมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับเห็นไหม ครับมาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับเห็นไหม อันฉันทลักษณ์ค่าวนะเห็นไหมปกติค่าวนั่นมัน หนึ่งบทนะมันจะมีอยู่สามบาทนะครับเห็นไหม บาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ ยกเว้นเราบาทหนึ่งบาทสาม <laughs> ไปยุบลงกันเนี่ย ครับก็อธิบายพอหลายเตื้อแล้วนะครับเมื่อเยอะกันมันก็จะเหลือสองบาทนะครับ ครับวันนี้มันมีนะครับมาข้าวยุบลงบาทนะครับมามาข้าวปกตินะครับ บาทหนึ่งบาทสองบาทสามนะครับเห็นไหมอ่ามีสามบาท หนึ่งบาทนั้นมันมีอยู่สี่วรรคนะครับเห็นไหมอ่าหนึ่งวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามวรรคสี่นะแต่ละบาทละบาทมันมีสี่วรรคนะครับ กำใต้วรรคนั้นเพิ่นจะกำหนดเสียงมาฮื้อตั้งแต่โบราณนะครับ <laughs> สามร้อยสี่ร้อยปีมาแล้วนะครับ ครับอย่าไปเขียนกันไปเลยไปเลยนะครับมาครับเอามาไล่กอยเลยนะครับมา อัน วรรค <coughs> โทษที วรรคที่หนึ่งใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งอ่าโอเคนะเพิ่นบอกว่าลงในเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้อ่าโอเคนะซบเออเป็นเสียงจัตวาครับไอ้มา อันวรรคที่ สามลงในเสียงอ่าตีครับอ่า ยาวก็ได้อ่าสั้นก็ได้เห็นไหมตุ้มเออตุ้มอ่า เห็นไหมตุ้มครับ กุกูเออตุ้มอ่ามันตุ้มนี่ทำไมอันเป็นอัน สระเสียงสั้นนะครับเห็นไหมเนี่ยสระเสียงสั้นก็ เป็นอัน อ่า เป็นตีสั้นตุ้มอ่าตุ้มอ่ามันไม่ใช่ตุ้มนะครับ ถ้าไม่กูมันตุ้มนะครับตุ้มอันนี้มันตุ้มนะครับตุ้มเออไหมสระเสียงสั้นนะครับเห็นไหม อันไห้นี่เป็นสระเสียงยาวนะครับเห็นไหมเนี่ยสระ อันอ่าตียาวตีสั้นโอเคนะครับเห็นไหมโอเค อัน วรรคที่สามในลงด้วยเสียงอัน โทพิเศษโทเมืองเออผู้ โอเคนะครับ ไอ้ผู้เนี่ยมันเป็นอัน อ่าโทพิเศษโทเมืองนะครับเห็นไหมเห็นไหมอ่า อันภาษาไทยเพิ่นออกเสียง โทปกตินะผู้แต่ผู้นะครับเห็นไหม อัน ไตยวนอันเชียงใหม่เพิ่นแต่ผู้ มันชื่นแบบน้อยนะโทเมืองเห็นไหม อ่าแต่ถ้าเป็นไตลือเพิ่นเป็นผู้นะครับแต่เป็นแต่ผู้ แต่ผู้ เอาบ่เอาบ่โอ้กันละไอ้มาอ่า อันท้ายวรรคที่สี่นี่อันลงด้วยเสียงสมันครับอ่าโอเคนะครับเห็นไหม ลงด้วยเสียงสมันนะครับมาเป็นเสียงสมันโอเคนะครับ อ่าเอาแล้วได้เป็นหนึ่งบาทแล้ววรรคที่สอง บาทที่สองนะครับมาวรรคที่หนึ่งเนี่ยลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้หายเสียงตียาวครับ ตุ้มเห็นไหมตุ้มเป็นเสียงตีสั้นนะครับเห็นไหมการ การจะนับเสียงตีนะต้องนับแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับเออท่านอย่าว่าเสียงไตลือมาป่นนะครับเอออธิบายไปหลายเตือนแล้วโอเคนะครับ วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวาครับตาอ่าเป็นเสียงจัตวานะครับมาโอเคนะครับวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับดานะดาโอเคนะครับ เสียงสามัญนะครับ วรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองฟ้า อ่าโอเคนะครับฟ้าอ่าโอเคนะครับ อันอ่าได้สองบาทเลยไหมอ่าบาท บาทที่สามนะครับวรรคที่หนึ่งอ่าเปิ้นก็เหมือนกับวรรคอันที่หนึ่งบาทที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมอ่าวรรคที่หนึ่งบาทที่สามเนี่ยอันเดียวกันใช่ไหมเปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงอันสามัญก็ได้จัตวาก็ได้เออไหมเป็นเสียงอันจัตวา โอเคนะครับ วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเออข้า อ่าโอเคนะครับ ได้อะไรมาอันวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับมาอ่าโอเคนะครับมา อ่า อ่าได้แล้วได้แล้วโอเคนะครับ อันวรรคที่สี่ให้ลงด้วยเสียงตีครับยาวก็ได้พร้อมเป็นเสียงตียาวใช่ไหมพร้อมเป็นเสียงตียาวนะครับ อ่าได้อะไรมาอันนี้คือฉันทลักษณ์ เห็นหรือยังครับ อันที่หมายสีชมพูชมพูไว้เนี่ยเออเปิ้นกำหนดเสียงไว้เออเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับเออจะเขียนกันไปเลยนะครับเออโอเคนะครับ เอาละท่านหูว่าฉันทลักษณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับเออท่านแล้วท่านหูก็ว่าเปิ้นฮ้องว่าข้าวเนี่ยมันเหตุเพราะเหตุใดฉันใดนะครับ ครับมันเป็นอย่างนี้นะครับไปเอากำตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย ไปก้องกับบาทอันว่าบาทอันวรรคที่สองนะใต้วรรคที่สองของบาท ต่อไปนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นอีกุบาทกุบาทไปนะครับเห็นไหมมันก็จะก้องกันไปอีกุบาทกุบาทยาวเหมือนเชือกข้าวไปเลยนะครับเห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหม คำใต้ของอันบาทที่หนึ่งเนี่ย มาเพื่อเอามากองกับตาเออ ใต้วรรคที่สองของบาทก้อมเนี่ยบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ยเห็นไหมอ่า ก้องกันกับสัมผัสสระอาสระอานั่นนะเห็นไหมอ่าโอเคนะครับอ่าใต้คำใต้ของบาทที่สองเนี่ยฟ้า เพิ่งเอามากองกับข้า ใต้วรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ยเห็นไหม ก็สัมผัสสระอาสระอานะครับโอเคนะครับ คำใต้อันของอันบาทที่สามเนี่ยเนี่ยพร้อมนะครับเพิ่งก็เอามา สัมผัสกับย้อมเห็นไหมเนี่ยนะนะใต้วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งของบทต่อไปนะไงเนี่ยมันเป็นมาเนี่ยพวกก็ เห็นไหมมันก็จะกองอะไรไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมกองไปเรื่อยๆนะครับกูบาทกูบาทกูบาทกองอันนี้ห้อยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหม คือมันยาวเหมือนเชือกข้าวไปเลยนะครับเห็นไหม เอาไปมา เหมือนเข้าเหมือนเข้าไอ้เชือกเชือกบนหมอห้องละบนห้องก็ข้าวอย่างเดียวนะครับ เอาละเอาละระหว่างบาทละโหนั่นนะครับพอเอาสระไปกล้องกันครับเอาละระหว่างวรรคกันเป็นยังไงกันครับเออเอาละเฮามาอู้เป็นกู้ไปกู้ไปนะครับมากู้ระหว่างวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองไปก่อนนะครับเห็นไหม อันความสัมพันธ์ของอันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองจะให้สัมผัสกันอย่างไรนะครับเห็นไหมมันมันบ่เหมือนระหว่างบาทนะระหว่างบาทเพื่อเอาสระไปกล้องกันนะครับ อันนี้ในค่าวหงส์หินเนี่ยนะครับวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ยเพิ่นจะเน้นให้มันการสัมผัสแบบ เนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมเออถ้าสมมุติว่ามัน สัมผัสอันสระกันได้หรอกก็ดีนะก็เออให้มันฟุกสัมผัสไปนะครับไม่ต้องมาหามันใส่นะก็เห็นไหมอย่างนี้เห็นไหมอ่าเอามาก่อยไหม มโหรสพบ่บังหีตุ้มบ่บังเห็นไหมเห็นไหมมันมีสระอบสระอบอยู่นี่ มันมีอบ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 อยู่นี่นะหน่อยมามาอ่าโอเคนะครับ อันนี้เรา อย่ากลัวโทษให้อ่าถูกต้อง มันมีสระอายสระอายแถวนี้อะไรไหมฮะถูกต้องอาตาใช่ไหมอาตาอาตาใช่ไหม อ่ามันมีสระอายสระอายอยู่แถวนี้อะไรไหมเนี่ยโอเคนะครับ เต็มพิษบ่หมายโทษมี บ่ค่าเต็มพิษแล้วก็ เต็มพิษแล้วก็โทษมีใช่ไหมใช่ไหมมันมันอันนี้เป็นห้องว่า เกือบเกือบจะเป็นซ้ำมวนละเออมันมันโทษกับพิษมีกับพิษเนี่ยโทษมี มาไหม โทษมีบอกค่าใช่ไหมมันแบบมันมันสลายสลายมันมีนี่นะ ใช่ไหม ผมไม่ได้เน้นก็ไม่ได้เน้นสัมผัสก็เห็นไหมอ่ะอันนี้เรา แถมเจ็ดวันก็จักเออวันอ่าวันกับจักน่ะ ไอ้วันกับจักเนี่ยนะมันมันอ่าไม่พัดเหมือนกันนะถือว่าเป็นอันสัมผัสเลือนนะครับ <laughs> วันกับจักเนี่ย โอเคนะครับสัมผัสแบบเลือนเลือนนะครับไม่เดียวไม่เดียวเขามานับถือกันนะครับเออไอ้เรื่องสัมผัสเลือนสัมผัสเพี้ยน เอาละต่อไปนะครับอ่าวรรคที่สองและวรรคที่สามนะครับอ่าของแต่ละบาทนะ เฮามาเฮามากอยนะวรรคที่สองและวรรคที่สามของอันอ่าบาทที่หนึ่งนี่ก้อนเห็นไหมอันนี้ อันนี้ปกติแล้วสามตัวเลี้ยวนะครับเห็นไหมเห็นไหมอ่า อ่าสามตัวเลี้ยวอันตัวอันใต้นี่เลี้ยวมาหาอัน อ่าใต้อันอ่าวรรคที่สองเนี่ยมาผู้เหลียวมาหาตุ้มอ่าเห็นไหมอันนี้ก็ถือว่า เป็นการสัมผัสเลือนเลือนได้นะครับเห็นไหมสระอุสระอู ก็ถือว่าเป็นการสัมผัสเลือนเลือนสัมผัสกันได้นะก็ปนใจกันสัมผัสกันนะครับเห็นไหมอ่า ก็ อ่านผู้กับตุ้ม <laughs> มันไม่ใช่พุ่มนะครับ <laughs> อ่ามันก็ถือว่าเป็นการสัมผัสเลือนๆนะครับอันเนี้ยจะเหลียวมาแบบสระก็ได้นะครับจะเหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับเห็นไหมโอเคนะครับ อันต่อไปนะครับต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทก้อมนี่แหละครับเห็นไหมอันนี้จำเป็นนะครับสามตัวเหลียวนะครับมา มันจะต้องเหลียวใต้วรรคที่สามนี่จะต้องเหลียวมาหาแบบสระมาหาตาอันใต้วรรคที่สองนี่เสมอนะครับเห็นไหมอืมเสมอ แต่มันก็ยังว่ามันมีข้อยกเว้นอยู่ไอ้ดาก็มาเนี่ย มันเป็นหมาเป็นดาเห็นไหมเนี่ยเออมันดาเนี่ยเออเนี่ยแหละ <laughs> เป็นดาเป็นดาเออเอาละเป็นเสียงอื่นๆมันอยู่ที่นี่มันได้ละ มันจะต้องไปอยู่ทางหน้าบุละมาอ่ามาเอาไปไว้เอาไปสัมผัสกล้องไปเป็นหัวขยงทางหน้าบ่อยไหม แล้วก็แต่งกันเป็นหัวขยงไงนะครับเห็นไหมเพราะว่าอันใต้วรรคที่ สามนี่เปิ้นบอกกำหนดลงว่าเสียงสามัญนะครับเออเอานะครับ อ่าต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยนะครับเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันครับบาทวรรคอันบาทที่หนึ่งนะจะเลี้ยวแบบสระก็ได้เลี้ยวแบบเรื่องก็ได้พอดีมาเลี้ยวมาหาข้า <laughs> นี่เลี้ยวแบบสระนะครับ <laughs> โอเคนะครับเห็นไหมอันต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับ อันวรรคที่สามและวรรคที่สี่เนี่ยอันอ่า ของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ยเมื่อร้อยปีที่แล้วนะสมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจเพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเออเพิ่น เพิ่นถือว่าอันสองตัวหลังเนี่ยอาจจะสัมผัสกับสามตัวหน้าหรือสี่ตัวหน้านี้ได้ด้วยสระหรือด้วยอักษรใช่ไหมวันนี้มันก็ สัมผัสบ่มีสัมผัสนะครับแม่ก็ก็ ก็บอกให้พ่อว่าไม่ได้ว่าร้อยปีที่แล้วเพิ่นยังอีเด้อ อันปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกันเป็นสองวรรคสองวรรคเห็นนะครับวรรคใต้อัน ของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ย เหมือนกับที่เฮาหันปัจจุบันเนี่ยเนี่ยเพราะว่าอันใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ย เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองอ่ะผู้ <laughs> อันใต้อัน วรรคที่สามของอันบาทที่สามเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงเสียงสามัญเห็นไหมมาโอเคนะครับมามันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ อ่ะอันละต่อไปนะครับวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมนี่แหละครับเห็นไหม อันนี้ก็เน้นกันอันเหมือนวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยเห็นไหมเน้นให้มันเป็นการสัมผัสอัน อ่าแบบเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับอ่าถ้ามันพุกสัมผัสกันได้เราก็ดีนะก็เออปะจาดามา พุกใส่ปะจาเนี่ยเออโอเคนะครับเอาละละปะจาใช่ไหมอ่า โอเคนะครับมันอันนี้มันถือว่าพุกพุกสัมผัสนะครับเออเห็นไหม ปะจานะปะจามันพุกสัมผัสนะครับเห็นไหม ดากับปะจา โอเคนะครับถือว่าพุกสัมผัสนะครับเห็นไหม เน้นเอาทั้งหมดทั้งหน้าไปนะครับให้มันเป็นเรื่องส่วนใหญ่มันพวกนี้ก็ดีนะกะโอเคนะครับ เอาละท่านฮูละ ว่าการสัมผัสระหว่างบัตรระหว่างวรรคมันเป็นยังไงนะครับเออระหว่างโอ้หูไปหมดละไอ้ฉันทลักษณ์เป็นยังไงนะครับแต่ ค่าวโบราณค่าวหงส์หินนะเปิ้นยังมีลูกเล่นของเปิ้นเปิ้นพ่อนี่นะใครมาเปิ้นถึงข้าวมันม่วนนะจึงข้าวมันลื่นไหลนะเห็นไหมอ่า ก็คือ เออ เปิ้นจะเน้นเนี่ยสามสี่อย่างนะครับเห็นไหมมันก็เน้นอ่าอันแรกก็คือเอกทรงนะครับเห็นไหมอันเอกทรงเนี่ย เปิ้นหาเสียงตีอยู่ที่ไหนมันนะเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนมันนะเปิ้นจะหา เปิ้นจะหาเอกทรงก็ไปใส่นะครับเห็นไหมอันเอกทรงนะมันมีสี่แบบนะครับอ่าก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับไม่เอกเสียงโทนะครับอ่าแล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงโทนะครับเห็นไหมนะมันเปลี่ยนไหมมาโอเคนะครับ เดี๋ยวเอาไปไล่ก่อยนะครับ อัน อันที่สองก็คืออ่า อันที่เป็นอย่างนี้นะคือกำที่มันเป็นอักษรสองตัวติดกันนะอ่ามาอ่าอย่างเป็นอักษรกู้นะมาอย่างเช่นเนี่ยไฟฟ้านะโอเคนะครับ อันที่สามนะก็อันอ่า ก็เน้นอันอ่ากำที่มันเป็นสระตัวเดียวสองตัวติดกันนะอย่างเช่นมาดาโอเคนะมาโอเคนะครับ เน้นแล้วมีใส่นักๆแล้วมันก็จะม่วนไปเองนะไอ้มาโอเคนะครับไหม และอันที่สี่นั่นก็คือกำซ้ำม่วนนะครับเออซ้ำม่วนเออ ก็เหมือนเหมือนกับยอดไม้เจื้องนะครับอย่างเช่นไปปูนไปแพ้ <laughs> โอเคนะครับเอาละเอามาไล่ก่อนนะครับมา มโห ละอ่าศพอ่ามโหระศพ บอบังอ่าบอบอนะครับเนี่ยบอบังนี่มันเป็นบอบออักษรกู้นะครับอ่าตุ้มมันเป็นเสียงตีมา อันฮีนี่เป็นไม่เอกเสียงเอกนี่ไงมาฮีตุ้มอ่ะฮีอันเอกทรงนะเสียงตุ้มเห็นไหมอักษรกู้ตุ้มแล้วก็ตามแต่เห็นไหม เป็นตอตอนะตอตอเห็นไหม แล้วก็ผู้เสียงโทพิเศษโทเมืองเห็นไหมอันแต่เนี่ยมันเป็นไม่เอกเสียงเอกนะใช่ไหมเนี่ยเนี่ยแต่นะอ่า ไม่เอกเสียงเอกนะแต่ เห็นไหมแต่ผู้ <laughs> อันนี้เป็นเอกทรงเลยไหมจักมาโอเคนะครับ อย่ากลัวโตดหายหายเนี่ยเนี่ยโอเคนะครับหายมันเสียงตีโตดเห็นไหมโตดนี่มันเสียงโทนั่นนี่อยู่นี่ตัวนี่นะโตดนะครับโตดอันนี้เป็นเอกทรงนะเป็นเสียงโทนะครับ เป็นเอกทรงนะครับโทษนะเป็นเอกทรงนะเอกทรงแบบนึงนะอ่าไม่เอกเสียงเอกไม่เอกเสียงแท้ ไม่เอกเสียงเอกไม่เอกเสียงโทแล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงโทอันนี้เสียงโทนะเสียงโทนะครับมาแถมพ้นยังไม่แน่ใจแล้วพ้นเอายามาใส่ตัวตั้งหน้าแบบอันนี้เป็นไม่เอกเสียงเอกใช่ไหมเออทรง เอาตึงยาตึงโตดทรง ทรงหายเนี่ย อ่า อันต่อไปนี่ต้องแม่ต้องแม้กระทั่งอยู่ทันตัวที่สองเนี่ยไหมต้องพวกเอาถูกเห็นไหมต้องมันโทพิเศษนะครับไหม พวกก็เอาถูกเนี่ยถูกเนี่ยมันเป็นอันเสียงเอกนะครับแม่เสียงเอกใช่ไหมเอก เอกทรงทรงต้องแม่แม่แม่เอกทรงใช่ไหมต้อง อาตาอ่า อาตาใช่ไหมอันนี้มันเป็นอาอานะครับเนี่ยสระอากับสระอานะครับไหมอาตาใช่ไหมอ่า อันนี้เป็นสระกู้นะครับเห็นไหมอ่า อาตาเนี่ยเห็นไหม ในการ มาดามาดากับสระกู้นะครับเห็นไหมมาดาไอการก็มานี่เป็นการสัมผัสเรือนนะครับเห็นไหม เห็นไหมไอไอการนี่มันมีตัวละสะกดเห็นไหมมานี่มันมีตัวละสะกดเห็นไหม โอเคนะครับเห็นไหมปาจา ไฟฟ้าฟ้ามันเสียงโทพิเศษโทเมืองเห็นไหมอ่าฟ้าเสียงโทไฟนะครับไฟไม่เอกเสียงเอกไม่ใช่ไหมฮะไฟฟ้าเห็นไหม เอกทรงนะครับแถมมาป้อมมันเป็นฝอฝอ นี่คือลูกเล่นนะโบราณมันเป็นยี่นะใช่ไหม เต็มพิษบ่ใหม่เออโทษมีบ่ค่าไอ้ค่ามันเสียงโทพิเศษใช่ไหมอันบ่นี่มันเป็นไม่เอกเสียงเอกนั่นแหละไหม อ่าบ่ใหม่บ่ค่าอันนี้ก็คืออันไหนไหมกำซ้ำมนนั่นแหละเพียงแต่เปิ้นเปิ้นเอาไว้คนละวรรค ก็บ่ใหม่แล้วก็บ่ค่าเนี่ยเนี่ยบ่ใหม่บ่ค่าเนี่ยแต่เปิ้นเอาไปประกอบคำไปพุ่น เต็มพิษบ่ใหม่เต็มโตแต่มีบ่ค่าใช่ไหมก็คือบ่ใหม่บ่ค่าเนี่ยคือกำซ้ำมนนะครับเนี่ยมัน มันเบิ้ลก็หามาใส่อย่างนี้พ่องนะครับไม่มาท่านท่าน อ่า ก็เอาลวดลายอย่างนี้ไปใจพ่องนะครับ มาฮือหยุดยุฮือยุ ต่างมาพอพร้อมพร้อมมันเสียงอัน พอมันเสียงตีครับตียาวเนี่ยพวกก็พอไม่เอกเสียงเอกเนี่ยพอแล้วก็พร้อมพอพอเห็นไหม อ่าพอพร้อมไอ้พอพร้อมนี่ถือเป็นอักษรกู้นะครับ ไม่ใช่เห็นไหม อันนี้นี่ถือว่าเป็นอักษรกู้นะตัวพระกับตัวพระนะครับไหมอ่าพระกับพระนี่มันกู้กันนะครับพระพระไม่แค่นั้นพอพร้อมอันนี้เป็นอักษรกู้นะครับเห็นไหม เนี่ยเนี่ย อักษรกู้ถือว่าเป็นอักษรกู้นะครับพอพร้อมมันพอแล้วก็พร้อมเห็นไหมมันพอเหมือนกันครับเห็นไหมมันพอแล้วพร้อม โอเคนะครับ เอาละเอาละท่านหันแล้วนะครับลูกเล่นของ อ่าข้าวโบราณนะครับเปิ้นเป็นมาอย่างนี้นะครับแม่โอเคนะครับ วันนี้เรามาเล่าต่อนะครับ พญาพลาพวกก็มานั่งออกมาสั่งแล้ว สั่งอันนั้นอามาตย์เสนาอามาตย์นะครับเออให้ไป ทำตีมา <laughs> เข้ามาของอัน อ่าหมู่อันเจ้าบ้านหมู่ประชาที่มันจะเข้ามาดูงานนะครับเออมามาห้อมเดียวอย่างนี้นะว่าเออแม่ แป่งอันพับพาเฮ้อ อัน พระชนนีเป็นนั่งอยู่หั่นมานั่งพอแล้วก็เฮ้อวางแผนกันเอาละวางแผนกันต่อ อันนี้ก็มะโหระศพเอออันนี้โอ้ถึงจัดงานละ บ่บังฮีจุ้มเออบ่ต้องไปบังบ่ต้องไปบังเลยอันไอ้โหระศพทั้งหลายนะเออตามแต่ผู้จักมาเนี่ยไผ่ให้พ่อนะก็พอให้พ่อไปมาโหระศพน่ะ อย่ากลัวโทษให้ถูกต้องอาตา ในการมาดา พระจาไฟฟ้า นะครับเห็นไหม เต็มพิษบ่ใหม่ โทษมีบ่ค่า <laughs> เออบ่ต้องมาบ่มีโทษบ่มีตาอย่างนั้นก็มาได้เออแม่ฮือยุต่างมาพอพร้อมเออฮือแป้งจึงมาโล่งๆไปเลย <laughs> ไล่เลยแถมเจ็ดวัน ก็จักยกย้อม ทำขวัญเจ้ามาดาเนี่ยจะทำขวัญอัน <laughs> มาดาก็คืออันแม่พระชนนีนะ <laughs> ตั้ง หกพี่น้องเออและหกพี่น้องก็คือหกกุมารนะฮือมีสุขา จักภาพดา หดพิเศษเจ้า จะปราบดา <laughs> จะภาพดา หดพิเศษก็ พิเศษองค์เจ้าอ่าพิเศษอ่าอัน พิธีพิธีหดพิเศษ หมู่เสนา ก็ฮับใส่เก้าเออยกมือปลบปลบมาหมู่เสนาอามาตย์นะครับนะอาจญาไปเป่าห้องไปต่างคนก็เอาแล้วไปเป่าห้องพวกนนถี <laughs> เพลีพาดกองปาดกองไม่ใช่พาดปาดกองนะครับสปะเครื่องเล่นนานา <laughs> โหเครื่องทุกอย่างมโหโรลีเครื่องเล่นทุกอย่างเอามาหมด ตั้งแต่นั้นบ่ฮื้อห้างตา มโหโนลานคร พรเต้นเออเนี่ยเอาเอาจนปุ่นน่ะโนราเมืองใต้ปุ่นเมือง เมืองนครมาเอามาหมดปราณสี <laughs> ปราณสีเอาเอามโหโนรามาเล่นเลย ยิงสวอน เอาไม่ยิงมาซอนั่งซอตามจักแต่เล่น ลิเกนันโหห้องโอ้อีเกอีเกก็ อ่าห้องเล่นกันไปเออโอ้โหเนี่ยมาอันจัดอัน วางแผนแล้วก็จัดงานกันใหญ่เลยนะก็ <laughs> อันเรื่องราวไม่เป็นใดก็ไปอู้กันต่อหน้าบนนะครับไปทำสักหน่อยแล้วจะฮู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ